สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อทำเรื่องกันนะครับ วันนี้เรามาทำหนังสือระวางนะครับ ที่เราต้องเข้ามาที่บ้านอีกรอบหนึ่งวันนี้ ใกล้แล้วครับ เราใกล้จะได้ยื่นสำเร็จแล้วครับ แล้วก็ธนาคารธอสก็ใกล้น่าจะใกล้อนุมัติแล้วครับ เปอร์เซ็นต์น่าจะสูงอยู่ครับ ที่เรา จะได้ผ่านในรอบนี้นะครับ อันนี้เราก็มาทางเข้าบ้านเรานะครับ ใช่ บ้านผมก็จะเป็นเลนสวนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
นี่นะครับ พื้น จาก ระยะนะครับ เทียบกับรถเก๋งก็ประมาณขอบหน้าต่าง ตีสักประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ของความสูงนะครับ อันนี้อัปเดตล่าสุด วันนี้ไปขอ ขั้นตอนไปขอ เอ่อ ชื่อ หนังสือละวางก็คือ เป็น มีเลขโฉนด ที่ดินบน ของในกรมที่ดินนะครับ เป็นเหมือน จี พี เอส ที่เรามองจากข้างบนนะครับ มันก็จะมีเลขครบถ้วน ที่กับกรมที่ดินเพื่อจะให้ธนาคารครับ แล้วธนาคารก็มามาถ่ายรูป แล้วก็ประเมิน หน้างานมาดูแบบมันก็มี แบบ บี โอ คิว แบบ บ้าน แล้วก็แบบขออนุญาตจากอบต.ครับ ที่จะมา ก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับ นี่ ตอนนี้พ่อได้ปรับที่แล้ว นี่ครับ ผมจะให้ดูความสูงของที่นะครับ อืม เทียบกับรถก็ประมาณครึ่งรถ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตรนะครับ ความยาวนี่ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตร ใช่ นี่ ครับปรับที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมสร้าง เตรียมเหลือธนาคารอนุมัติ แล้วก็ทำสัญญา อีกหนึ่งรอบ แต่เราก็ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้อนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ หรือว่าจะอนุมัติในราคาเท่าไหร่ พอสร้างบ้านไหม ต้องคอยดูอีกทีนึงนะครับ นี่ นี่จะเป็นบ้านติดถนนเลย แล้วตรงข้างหน้านี้ ตรงนี้ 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 ก็จะโถมขึ้นไปอีก ให้มันเลยถนนขึ้นมาอีกนิดนึง บ้านจะได้เท่กว่าเดิมครับ ใช่ นี่บ้านติด ถ้า ถ้าหันออกหน้าถนนซ้ายมือเราก็จะเป็นต้นมะขวิด อันนี้เราน่าจะตัดออกสักครึ่งต้น ให้มันเหลือนิดนึง เพื่อ เพื่อปลูกนะครับ ขวามือ เป็นต้นคูน แล้วข้างบ้านก็เป็นต้นจิกครับ อันนี้พ่อเป็นคนปลูกไว้ ใช่ประมาณนี้ อันนี้ก็ทางเข้าบ้าน เราก็จะทำรั้วเพื่อให้น้องหมาได้วิ่งเล่นได้นะครับ ใช่ประมาณนึง ข้างริมนู้นก็เป็นที่ของเราเหมือนกัน แต่เรายังไม่ได้ถม อาจจะเป็นโครงการทำปั๊มน้ำมันหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นปั๊มที่หยอดเหรียญนะครับ ไม่ใช่ปั๊มใหญ่ ใช่ ที่ก็ประมาณนี้ เตรียมพื้นที่ปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ครับ โอเค เราต้องกลับไปทำงานต่อเหมือนเดิม ที่ปทุมเพื่อหาตังค์มาทำบ้านนะครับ นี่ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่เราถมแล้วก็ปรับที่แล้วจ้า บรรยากาศนี่ครับพื้นถนนเราก็จะสูงประมาณหน้าอกพอดีเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง ครับ ของการทำเรื่องกู้ ยื่นกู้ปลูกสร้างบนที่ดินตัวเองนะครับ ที่จังหวัดที่อุทัยธานีนะครับ เอ่อ วันนี้เราจะไปทำ สัญญาแล้ว เพราะว่าเรื่องทุกอย่างผ่านหมดแล้วครับ อนุมัติแล้ว วันนี้เราก็จะมีหน้าที่ก็คือไปทำสัญญาที่ธนาคารธอสครับ แล้วเราก็จะไป เสียค่าต่างๆที่ ที่ที่ดินอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยื่นกู้ก็ประมาณนี้ เป็นอันที่ การทำเรื่องนะครับ ใช่ การเตรียมเอกสารเราก็จะมี เอ่อ วันนี้ที่เราจะไปทำสัญญาก็คือมีบัตรประชาชนนะครับ ทะเบียนบ้าน แล้วก็ statement ตัวจริงที่ต้องขอกับธนาคารนะครับ แล้วก็หนังสือ ขออนุญาตปลูกบ้านนะครับ โดยการที่ให้ผู้ใหญ่บ้านหรือว่า หรือว่ากำนันนะครับ ได้เซ็น เซ็น ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเอกสารก็ประมาณนี้ที่น้องธนาคาร ให้เราเตรียมนะครับ ใช่ โอเค let's go ไป ได้ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น หลังจากที่เราเอ่อเซ็นสัญญากับช่างพี่ผู้รับเหมานะครับ ผู้รับเหมาของผมก็ ก็จะเป็น ราคาไม่แพงมากครับ อันนี้พี่เขาถ่ายมาให้ดูนะครับ ก็คือผมต้องมาทำงานที่ปทุมด้วย แล้วก็ไปไปกลับกลับเนี่ยครับ อันนี้พี่เขา ตอกเข็มนะครับ บ้านผมอ่ะ เออเป็นบ้านชั้นครึ่งใช่ไหมครับ ตอกเข็มเออเสาบ้านทั้งหมดมี สิบเจ็ดต้นนะครับ มีเศษต้นหนึ่งคือเป็นบันไดทางขึ้นชั้นแรกนะครับ ที่เขาตามแบบมันคือตอกไว้เพื่อบันไดมันมีปัญหาจะได้ไม่ทรุดนะครับ นี่ อันนี้พี่เขาก็ถ่ายมาให้ดูครับ พี่ช่างช่างครับ ชื่อช่างชื่อช่างเพลินนะครับ search หาได้เลยนะครับ พี่เขาทำงานละเอียดนะครับ แล้วก็รวดเร็วทันใจผมชอบแบบเหมานะครับ ถ้าทำบ้านแบบเหมาผมก็เราก็สบายใจ แต่เราก็ต้องไปดูสเปคเหล็กต่างๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าช่างที่ดีอ่ะก็ดีเลยครับ พี่อันนี้คือสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวลองติดตามไปเรื่อยๆนะครับ รวดเร็วทันใจครับ ถ้าทำกับพี่เขา โซนอุทัยนครสวรรค์ ประมาณนี้ครับ ที่พี่เขารับทำอยู่ที่ผมรู้นะ พอดีผม เออมีน้อง น้องผมมาครับ ปลูกก่อน ผมก็เลยเอาช่างเดียวกับน้อง ก็คือบ้านน้องโอเค ไม่แตกไม่ร้าวอะไรเงี้ยครับ แล้วช่างทำดีก็คือตอกเข็มตามแบบที่เราต้องการนะครับ นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับนี่ ช่างแบบตอกเข็ม เพราะว่าอันนี้มันเป็นปลายเดือนธันวาแล้ว ช่างกลัวทำไม่ทันนะครับ เราก็เลยมีเลิกยกเสาเอกเสาโทประมาณวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ อันนี้ช่างแบบเซ็นสัญญาปุ๊บแล้วก็มาทำให้เลยอย่างเงี้ยครับ อืม ส่วนอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าวันยกเสาเอกเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ใช่ ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีผู้ติดตามที่มากขึ้นครับ ผมก็จะลงคลิป อันนี้เป็นการที่เราปลูกบ้านเองนะครับ โดยการกู้ธนาคารด้วย และถ้าปลูกบนพื้นที่ดินตัวเองนะครับ ผมอ่ะไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลย ก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อเพื่อนๆนะครับ คนใดที่จะทำแนวทางที่กู้แล้วก็มาปลูกบนที่ดินตัวเองนะครับ เราก็จะมาแบ่งปันความคิด หรือว่ามีข้อแนะนำข้อต่างๆที่ผมต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเนี้ยครับ ฝากแนะนำผมด้วยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านผมก็เนี่ยแหละครับ เตรียมตัว กลับไปอยู่บ้านแบบเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ใช่ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ